เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการกำหนดหลักเกณฑ์และการคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับครัวเรือนประชาชนและโรงงานผู้ประกอบกิจการ SME นะครับซึ่งวงเงินเนี่ยนะครับสูงถึง 30,000 ล้านบาทนะครับว่าในวันที่ 12 มีนาคมนี้นะครับคณะกรรมการการกำกับกิจการพลังงานจะรายงานผลการหารือร่วมกับการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งในวันที่ 11 มีนาคมนี้จะนำมาเสนอซึ่งจะมีรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการคืนเงินว่าจะดำเนินการในรูปแบบใดต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับโดยจำนวนเงินที่จะคืนเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับขนาดมิเตอร์ของแต่ละครัวเรือนด้วยนะครับว่าจะติดตั้งขนาดกี่แอมป์ ทางกฟน.และกฟผ.นะครับซึ่งสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับจะประกาศรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ทั้งหมดว่าจะคืนเงินในรูปแบบใดออกมานะครับว่าจะคืนเงินให้กับรายใดบ้างนะครับเพราะขนาดมิเตอร์มีขนาดตั้งแต่ 5 แอมป์ 15 แอมป์ 30 แอมป์ 50 แอมป์นะครับหรือสูงสุดถึง 100 แอมป์นะครับโดยเฉพาะครัวเรือนและผู้ประกอบการต้องไม่มีภาระหนี้สินกับทางทั้งสองการไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้คือนายสนธิรัตน์กล่าวเอาไว้นะครับซึ่งนายสนธิรัตน์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับทราบว่าจะทยอยจ่ายในเดือนเมษายนโดยเจ้าของมิเตอร์นะครับต้องยื่นเรื่องกับ เรื่องขอคืนเงินกับทั้งสองการไฟฟ้าในพื้นที่นะครับซึ่งพื้นที่ของกฟน.เนี่ยนะครับจะรับผิดชอบครัวเรือนและก็โรงงาน SME ในเขตกรุงเทพนะครับสมุทรปราการนนทบุรีนะครับส่วนที่เหลือในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของกฟผ.นะครับส่วนการคืนเงินเนี่ยนะครับอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับทั้งผ่านแอปพลิเคชันหรือยื่นเรื่องผ่านสำนักงานโดยตรงนะฮะ นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดที่ออกมานะครับซึ่ง พวกเราก็เตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมที่จะรับเงินคืนนะครับในเดือน เมษายนนะครับ ก็หากมีความคืบหน้ากับเรื่องนี้อย่างไรเนี่ยนะครับผมก็จะมานำเสนอแล้วก็แจ้งให้ทุกคนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ